รางวัลยอดเยี่ยมประเภทประชาชนทั่วไป ได้แก่
ทีนี้คอร์สเกิดเสร็จแล้ว คอร์สมีหน้าที่อะไรคอร์สมีหน้าที่รองรับ
น้องชาย
ซี5.7ใช้2
ถ้าผ่านมาแล้วดูไม่ดี
ดีใจที่เห็นเด็กๆรุ่นใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพัตโตนะครับ และนี่คือรายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาสนุกแบบวิทย์วิทย์ผ่านภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ จากโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Film ปีที่ 4 ครับ โครงการนี้ครับเป็นการร่วมมือกันครับของทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช กับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เปิดโอกาสให้คนรักการทำหนังได้โชว์ฝีมือแบบจัดเต็มไปเลยนะครับ พร้อมๆกับหยิบยกเรื่องราววิทยาศาสตร์ใกล้ตัวมาถ่ายทอดในรูปแบบของภาพยนตร์สั้นด้วย ซึ่งปีนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อว่าวิทยาศาสตร์รอบตัว หรือว่า Science Around Us ด้วยนะครับ และที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นภาพกิจกรรมตลอดทั้ง 4 เดือนที่ผ่านมาของโครงการของเรา ตั้งแต่วันแถลงข่าว การโรดโชว์ตามภาคต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับผู้เข้าประกวดระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยนะครับ ทุกช่วงทุกตอนของกิจกรรมยังประทับใจไม่หายไปไหนครับ เพราะฉะนั้นพัตโตะจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลานั่ง time machine กลับไปที่จุดเริ่มต้นของจินตนาการ ตั้งแต่วันแถลงข่าวเลยครับ สวัสดีครับ ครับ
ครับผมในนามขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจมากที่ว่าเราได้มีโอกาสจัดทำโครงการเรื่องของภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ขึ้นเป็นปีที่4นะครับ
การสื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าอย่าไปมองว่ามันเป็นสิ่งที่ โอ้มันจะต้องไฮเทคหรือมันต้องเป็นเรื่องที่อยู่บนดวงดาวฟากฟ้าแต่อย่างเดียว นั่นก็ใช่นะครับ แต่ให้เราตระหนักว่าจริง ๆ ดาวโลกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวหนึ่งเราก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันนะ ถ้ามองจากที่อื่นนะครับมองมา
แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่ว่าเราเลือกที่จะมาคุยกันในสถานที่แห่งนี้ก็คือหอศิลป์กรุงเทพ วิทยาศาสตร์กับศิลป์เนี่ยมันไม่ควรจะแยกออกจากกันนะครับในวิทยาศาสตร์ก็จะมีความสวยงาม มีศิลปะอยู่ และก็ในศิลปะเนี่ย ก็จะมีวิทยาศาสตร์อยู่ด้วย
ในโอกาสนี้นะครับผมรู้สึกภูมิใจนะครับที่มีส่วนร่วมสื่อสาธารณะหรือไทย PBS เนี่ยมีเป้าหมายที่จะเปิดพื้นที่ครับ อันนี้คือฟังก์ชันแรกของเรา เราอยากให้คนทุกคนไม่ใช่เป็นแต่ผู้ชมนะครับ แต่เป็นผู้สร้างและสร้างสรรค์สิ่งที่แตกต่างนะครับ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้
เรียนรู้จากวันวานใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ มีความหวังกับวันพรุ่งนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดตั้งคำถาม นี่คือคำคมจากนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ครับ และเป็นประโยคที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้และไปตั้งคำถามกันต่อดีกว่านะครับ กับกิจกรรมบนเวทีในงานแถลงข่าว โครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Film ปีที่ 4 ในงานวันนั้นครับเรามีมืออาชีพทั้งจากแวดวงวิทยาศาสตร์ วงการภาพยนตร์มารวมตัวกัน เพื่อแบ่งปันประสบการณ์มากมาย ผลลัพธ์ที่ได้ครับก็คือไอเดียใหม่ๆ ในการผลิตภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์เพียบเลยครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจมาจาก จุดเริ่มต้นเล็กๆของการได้รับโอกาสนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสในครั้งนั้นเมื่อ 16 ปีที่แล้วนะครับ
โอเค โอเคตาล็อกต๊อกแต๊กไปไหนดี เบื่อแล้วไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า เฮ้ย ผู้หญิงเข้าใจยากจัง เจ้าหญิงน้อยหน่าร้องในเสียดิสิ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทั้งสามท่านรวมถึงขอบคุณเอ็กซ์ต้า
ต่าง
ขึ้นมาแล้วไอ้คำว่าถ้าเนี่ยมันมีพลังอย่างน่าอัศจรรย์แค่ตั้งคำถามว่าถ้าขึ้นมานะ มันเกิดเรื่องละ
หนังสั้นเนี่ยมันมักจะหยิบยกประเด็นที่ชัดเจนขึ้นมาหนึ่งประเด็น หรือว่าเรื่องราวหนึ่งเรื่องราว มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนแบบหนังขนาดยาวมากอะไรเงี้ยนะฮะ
มันก็คงเป็นเหมือนที่พี่เดียวบอกแหละ มันคือเรื่องเดียวที่เราจะพูดแล้วมันกระแทกใจ
ครับ
มันเหมือนกับยุคนี้ที่คนเสพโซเชียลมีเดียแล้วก็ชอบแชร์กันแบบภาพเดียว
ครับ
ภาพเดียวแล้วมีแบบก๊อปปี้สักหนึ่งบรรทัดแล้วแบบ
พาดหัวเนี่ยนะ
พาดหัวแบบแล้วก็แชร์กันอย่างคำนี้โดนใจ ในมุมมองนุ่นรู้สึกว่าหนังสั้นมันน่าจะคมแบบนี้แหละ
โอ้
สั้นๆแล้วได้ใจความแล้วไม่ต้องเยินเยอะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆ ขอบข่ายของไซไฟเนี่ยมันกว้างมากนะครับ
ครับ
เราอาจจะพูดถึงอนาคตซึ่งอาจจะดีหรือไม่ดี เราอาจจะนึกถึงการสำรวจในอวกาศที่ไกล เราอาจนึกถึงอะไรที่ยังเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ เช่นการย้อนเวลา
โอ้
นะครับ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันก็ ใช้จินตนาการเป็นตัวตั้งต้น แต่ถ้าอยากให้สมจริงสมจังก็ทำการบ้านเรื่องเนื้อหาสักนิดหนึ่งให้มี พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์หนักแน่นสักนิดเรื่องก็จะดู น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องเป็นเรื่องซึ่งดูแล้วกินใจ
ขอบคุณมืออาชีพทุกคนแทนน้องๆด้วยนะครับ บอกเลยว่าใครก็ตามที่ได้ฟังประสบการณ์ของมืออาชีพเหล่านั้นแรงบันดาลใจมาเต็มๆเลย ผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโครงเรื่องหนังให้สนุกเข้าใจง่าย หรือเอาวิทยาศาสตร์มาย่อยแล้วเล่าให้ทุกคนได้รู้เรื่องสำคัญก็คือว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าจินตนาการมีอยู่ทุกพื้นที่บนโลกนี้คุณผู้ชมครับ กิจกรรมของเราไม่ได้หมดแค่ในงานแถลงข่าวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าโครงการนี้เดินทางไปกระตุ้นต่อมจินตนาการของเยาวชน ระดับอุดมศึกษากับกิจกรรมโรดโชว์ถึง 3 ภาค 3 จังหวัดด้วยครับ
มันสามารถตีความคำว่าในชีวิตประจำวันเราที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ได้มากมายมากครับที่ว่า มีโจทย์ก็เหมือนไม่มีโจทย์
ถ้าเกิดหนังที่สั้นมากๆยกตัวอย่างก็อย่างเช่นหนังโฆษณานะครับ
คือว่าหลังจากที่ได้มาดู พี่ๆเนี่ยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเกิดแรงบันดาลใจอะไรหลายอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับละครเกี่ยวกับแนววิทยาศาสตร์เนี่ยเมื่อก่อนเพราะว่าเป็นคนที่ชอบละครเหมือนกัน เป็นคนชอบภาพยนตร์เหมือนกัน แต่เป็นคนที่จะชอบแนวดราม่าหน่อยออกแต่พอมาฟังแล้วมันก็น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับละครวิทยาศาสตร์ มันดูแปลกใหม่ดีอย่างเงี้ย
ก็ประทับใจเรื่องว่าได้เจอ ผู้กำกับของมนุษย์เหล็กไหลครับซึ่งเป็นหนังในที่ผมชอบมากชอบโคตรๆเลยครับแล้วก็เจอพี่ยอดกับพี่บอลใช่ครับพี่เขาให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างครับในการทำภาพยนตร์ในการทำแรงบันดาลใจครับให้ตัวเองเกิดความคิดอะไรหลายๆอย่าง
ต้องบอกก่อนว่าหนูเป็นคนที่ทำหนังสั้นตั้งแต่มัธยมปลายนะคะ แล้วก็แต่ว่าไม่เคยได้ทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลย วันนี้ก็เลยแบบได้ไอเดียว่า จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยเราไม่ต้องมองลึกขนาดนั้นก็ได้ เราสามารถมองรอบตัวให้เป็นวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกันค่ะ
หาวิทยาศาสตร์ให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยผ่านการดูภาพยนตร์
เหมือนได้ความรู้กลับไปเยอะอยู่นะครับ ก็คือ มีความรู้สึกว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหนังสั้น แล้วก็วิทยาศาสตร์ในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม เพราะว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็หนังสั้นจะทำให้มันง่ายและเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
การทำหนังสั้นนะคะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ ไม่ต้องเรียนโดยตรงก็ได้แต่ว่าสามารถค้นขวายหาความรู้ได้ แล้วก็รู้เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจการหาคอนเทนต์ต่างๆอะค่ะก็ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะ
อย่างพวกผมเรียนภาษาไทยใช่ไหมครับ เราจะทำอย่างไรที่การจะประยุกต์ที่ศาสตร์ที่เราเรียนทำให้การเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์นี่มันเป็นเรื่องง่ายอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาคิดว่า จะทำมีวิธีการกระบวนการอย่างไรที่จะทำให้เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ได้ง่ายขึ้นครับผมถ้าผมอยากจะทำสักเรื่องนะครับ ผมอยากจะทำเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนาด้วยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า บางทีความเชื่อ กับวิทยาศาสตร์มันก็ไปด้วยกันได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองในมุมไหนนะครับผม
หนังที่มันไม่ยาวครับ มันอาจจะตอบกำปั้นทุบดินหน่อยแต่พี่ก็รู้สึกว่าหนังสั้นเนี่ยมันก็คือหนังที่เล่าเรื่องในเวลาสั้นๆนะครับ
น้องมีหลักคิดแบบนี้น้องก็จะได้งานอะไรที่มัน เป็น type ของการเล่าเรื่องแบบ storytelling แล้วสั้นๆประมาณนี้ก่อน
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่เราเอาหนังกับวิทยาศาสตร์มาผนวกกัน ก็ถือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆนะคะ แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ
ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างจากท่านวิทยากร ซึ่งสามารถใช้ในวิชาที่เราเรียนได้ค่ะ แล้วก็ในการผลิตผลงานได้ค่ะ
รู้สึกดีครับที่ว่าทางช่องไทย PBS ให้โอกาสดีๆกับนิสิตม.ทักษิณได้มีโอกาส ที่จะได้ถามประสบการณ์ตรงจาก คนทำหนังจริงๆอะครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Film ปีที่ 4 เนี่ยมีผู้ที่ให้ความสนใจส่งผลงานเข้าประกวดเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อุดมศึกษาประชาชนทั่วไป รวมแล้ว100 กว่าทีมด้วยกันนะครับ แล้วแต่ละทีมแต่ละผลงานครับก็จะมีการใช้แนวคิดในการถ่ายทอดเรื่องราวนำเสนอแล้วก็สื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ยหลากหลายมาก ซึ่งน่าสนใจทุกผลงานครับ กลายเป็นว่าคณะกรรมการของเรานี่แหละครับที่ตัดสินกันลำบากเหลือเกิน กว่าจะได้ผลงานที่ผ่านเข้ารอบ 38 ทีมครับ แต่วันนี้เราจะประเดิมกันที่ผลงานแรกกันก่อนนะครับ เราจะไปดูผลงานที่นำวิทยาศาสตร์ใกล้ตัว กับเรื่องราวความสัมพันธ์ในครอบครัวมาผนวกรวมกันอย่างลงตัวครับ นี่ผลงานประเภทอุดมศึกษารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เรื่องถนอมจากทีมต้มส้มไก่ โอ้โห นี่แค่ชื่อทีมก็เปรี้ยวแล้วนะครับ ผลงานเรื่องราวจะแซ่บจะเปรี้ยวขนาดไหนไปชมครับ
สิ่งสำคัญที่ทำให้มีการถนอมอาหารคือ ต้องการที่จะเก็บรักษาอาหารไว้ให้นานที่สุด โดยไม่ให้เน่าเสีย และสิ่งที่ทำให้อาหารเน่าเสียคือ จุลินทรีย์ การถนอมอาหารจึงจำเป็น เมื่อเราต้องการที่จะยืดระยะเวลาของอาหารที่เราอยากจะเก็บไว้ แต่ธรรมชาติของอาหารทุกอย่างเมื่อเก็บไว้นานๆ ก็เน่า นั่นก็เพราะจุลินทรีย์ในอากาศ ทั้งแบคทีเรีย ยีสต์ หรือเชื้อรา เมื่อจุลินทรีย์เหล่านี้ปะปนลงไปในอาหาร นั่นคือกระบวนการเน่าเสีย ได้เกิดขึ้นแล้ว และยิ่งอาหารที่ไม่ได้เก็บรักษาไว้ดี กระบวนการเน่าเสียก็ยิ่งเกิดขึ้นได้เร็ว ฮัลโหลแกว่างปะ คือฉันมีเรื่องอยากปรึกษาอะ
อืม
ไออาหารที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นอะ มันยังกินได้อยู่ปะวะ คือ สมมุติว่าถ้าเก็บไว้เป็นปีอะไรเงี้ย
อาหารอะไรวะ
ก็ พวกแกงพวกของผัดอะ
เสียดิ
ต้องทำไงให้มันกลับมากินได้วะ
ถามจริง
เออซีเรียส เอาแบบหลักการเลยอะ
คือมันก็เอาไปฆ่าเชื้อได้นะเว้ยแต่ไอ้การฆ่าเชื้ออะมันทำให้คุณภาพอาหารเสีย แบบแกคิดดูดิแกเก็บเป็นปีอย่างเงี้ย มันต้องฆ่าเชื้อกี่ขั้นตอนเก็ตปะ
แล้ว ต้องเอาไปให้ใครฆ่าเชื้อวะถ้าเราอยากทำอะ
โหอย่าเสี่ยงเลยแกแค่พวกแกงธรรมดาเกิน3 วันก็เสียแล้ว
ฉัน เจอแกงที่แม่ทำไว้ให้ในตู้เย็นว่ะ
แก โอเคเปล่าวะ
เออแล้ว ไอการฆ่าเชื้ออะมันต้องทำยังไงวะ
เออ ยาวเลยนะคือไอการฆ่าเชื้ออะมันมีหลายแบบ ทั้งทำเองได้ทำเองไม่ได้ มันขึ้นอยู่แต่ละเคสเลยเว้ยแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเคสนี้มันเก็บมาเป็นปีอะมันจะมีอะไรบนโลกมาปนเปื้อนก็ได้อะ
แต่ฉันก็อยากลองอยู่ดีว่ะ
งั้นเอางี้ พรุ่งนี้จะพาไปลองปรึกษาอาจารย์ที่รู้จักดู แกเอาอาหารมาด้วยละกัน
อืมขอบใจแกมากเว้ย คือฉันแบบ
เออเออเข้าใจ แต่ ฉันไม่รับประกันนะเว้ยว่ามันจะได้อะ แก แล้วแกจะไงต่อวะ
ไม่รู้ดิ แก พอจะรู้จักใครที่จะช่วยได้อีกปะวะ
จริงๆมันก็มีอะ แต่วิธีการมันก็คล้ายๆกันหมดว่ะ
ฉันเอาไงต่อดีวะ
ฉันว่าแกพอแล้วไหมอะ คือยังไงมันก็กินไม่ได้แล้วแหละ
ฉันขอบใจแกมากนะเว้ย แต่ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยฉันจัดการต่อเอง
คือที่ฉันพูดอะฉันอยากให้แกตื่นนะเว้ย นี่แกไม่ได้ไปทำงานมาหลายอาทิตย์แล้วอะ คือพี่ไล่ไม่ไล่ออกอะก็บุญแล้วนะเว้ย
เขาไม่ไล่ฉันออกหรอก คือ ที่ผ่านมาฉันทำงานให้เขาแทบตาย เวลาจะกลับมากินข้าวกับแม่ยังไม่มีเลย
ฉันเข้าใจแกนะ แต่ทุกอย่างอะก็มีเวลาของมันว่ะ อย่างอาหารธรรมดาอย่างเงี้ย เรายังต้องถนอมแทบตาย สุดท้ายอ่ะมันก็เสียอยู่ดี แล้วยิ่งอาหารเงี้ยเก็บไว้เป็นปีๆอ่ะ คือ ฉันว่ามันกินไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่รู้อ่ะ เหมือนมันค้างคาในใจอะ
Move on ว่ะ ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ
หลังจากที่จุลินทรีย์ ใช้อาหารของเราเป็นที่อยู่ โต แพร่พันธุ์ ขับถ่าย และยิ่งอันสุดท้ายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาหารเปลี่ยนสภาพ ถึงจะทำยังไง คุณภาพอาหารก็ไม่สามารถกู้กลับมาได้แล้ว
คุณผู้ชมครับทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยการถนอมอาหารคือการใช้วิธีอะไรก็ได้ครับในการยับยั้งการเติบโตของจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเน่าเสียใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะใช้ความหมายนี้กับความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ได้ อย่างเช่นเรื่องนี้ครับทำให้เราเห็นว่าการถนอมอาหารอาจจะเปรียบเทียบได้กับการถนอมความรักขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งวันหนึ่งเมื่อเราสูญเสียไปเราก็คงไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้อีกโอ้โหลึกซึ้งสุดยอดสองนัยยะกันเลยทีเดียวนะครับและตอนหน้าครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเพราะเราจะไปชมภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยมประเภทมัธยมศึกษาตอนปลายจากโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Film ปีที่ 4 กันความสามารถความเข้มข้นของผลงานจากน้องๆระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจะเป็นยังไงพลาดไม่ได้ครับพูดเยอะเริ่มระคายคอแล้วคุณผู้ชมครับผมยิ่งเหนื่อยๆนะก็ต้องดื่มน้ำหวานนะครับ อันนี้ก็หวานไป คือไม่ใช่แค่น้ำตาลนะครับที่ทำให้เราสดชื่นขึ้นได้แต่ว่ากรดคาร์บอนิก ที่อยู่ในโซดาเนี่ยนะครับจะไปปรับเปลี่ยนรสชาติของน้ำ ทำให้เราดื่มแล้วก็สดชื่นขึ้นได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวและรอบตัวเราครับ สุดยอดคุณผู้ชมครับ หมดเวลาของรายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์แล้วนะครับวันนี้พัตโตะลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ตะเบงแต่มีพลังเสียงขึ้นไปหนึ่งเท่าทันที
พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า
พร้อม3 2 action